ยินดีด้วยนะคะ คุณเจอคู่แท้แล้วค่ะเอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักดวงชะตาความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเวลานี้ เรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นของดวงความรักนะหรือเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาความรักเปิดจ้าเหลือเกินนะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้พบรักที่สุขสันต์หรรษามีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้เจอคู่แท้โอ้ นะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีคนคุยๆอยู่ช่วงเวลานี้ หรือคนที่คุณรู้สึกดีๆด้วยในช่วงเวลานี้นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณก็ได้ หากความรักมันเป็นความรักที่มีแต่ความสุขความสบายใจต้องบอกเลยว่ายิ่งมีโอกาสเหลือเกินว่าน่าจะใช่นี่อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณได้เจอคู่แท้แล้วก็เป็นไปได้เหลือเกินนะหากคุณอยากจะรู้ชัดเจนไปอีกวันนี้หมอมี3สัญญาณที่บ่งบอกว่า ความรักแบบนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นคู่แท้ของคุณได้ ข้อที่1มีความเข้าใจมากกว่าความถูกต้อง ความเข้าใจมากกว่าความถูกต้องนั่นหมายความว่าเขาจะไม่มาหาใครผิดใครถูกนะหรือมาหาความถูกต้องกับความสัมพันธ์นะคะจะมีความพยายามในการเข้าอกเข้าใจกันมากกว่านะ รับฟังกันเข้าอกเข้าใจกันสามารถสื่อสารกันได้ปรับจูนทำความเข้าใจได้บอกความรู้สึกกันได้นะคะโดยที่ไม่มาหาความถูกต้องนะคะ ว่าใครผิดใครถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพยายามที่จะเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าคุณกับคนที่เกี่ยวข้องกับคุณในช่วงเวลานี้เนาะ มีลักษณะของความพยายามในการเข้าใจกันแบบนี้แสดงว่ามีโอกาสเหลือเกินว่านี่คือสัญญาณที่จะบ่งบอกให้คุณได้รู้แล้วว่าความรักนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นความรักที่เรียกได้ว่าเป็นคู่แท้ของคุณได้นะคะข้อที่2ไม่ต้องพยายามเยอะแต่ก็ยังอยากอยู่ด้วยกันทุกวันโอ้ ความสัมพันธ์แบบนี้ดูเหมือนกับว่าเราไม่ต้องสร้างปรากฏการณ์อะไรใดๆให้มันเป็นวันที่แบบ พิเศษพิลึกกึกกืออะไรเลยแต่ก็ยังรู้สึกว่าอยากอยู่ด้วยกันทุกวันบางครั้งบางทีแค่ได้กินข้าวด้วยกันก็มีความสุขแล้วแค่ได้นั่งอยู่ใกล้กันก็มีความสุขแล้วแค่ได้คุยกันก็มีความสุขแล้วแค่ได้ให้กำลังใจก็มีความสุขแล้วนะคือมันเป็นความสุขแบบง่ายๆอ่ะเพราะฉะนั้นแบบเหมือนความสัมพันธ์นี้มันไม่ต้องพยายามอะไรเยอะมากมายไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ต้องทำอะไรที่ทำให้ตัวเองรู้สึกเหนื่อยล้าเลยไม่ต้องพยายามเยอะแยะมากมายเลยแต่ก็ยังรู้สึกอยากอยู่ด้วยกันทุกวันหากคุณกับคนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณในช่วงเวลานี้เนาะเป็นลักษณะนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่านี่คือสัญญาณของการที่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีโอกาสพัฒนาเป็นคู่แท้ได้นั่นเอง ข้อที่3ต่างฝ่ายต่างผลักดันกันให้เติบโตไม่ดึงกันให้รู้สึกว่าเหนื่อย คือความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่าคุณกับเขามันส่งเสริมกันมันผลักดันกันให้ต่างฝ่ายต่างเติบโตหรือเจริญเติบโตก้าวหน้าในชีวิตไปเรื่อยๆนะคะเติบโตทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานชีวิตโดยรอบนะคะรวมไปถึงความคิดทัศนคติก็เติบโตด้วยนะคะคืออยู่ด้วยกันแล้วมันส่งเสริมกันให้เติบโตค่ะนะ ไม่ใช่ว่าดึงกันให้แบบตกต่ำหรือว่ารู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เหลือเกินยิ่งมีกันยิ่งเหนื่อยไม่ใช่นะแต่ยิ่งมีกันยิ่งรู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นเราเติบโตขึ้นเราดีขึ้นชีวิตเราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะกับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นในลักษณะนี้คือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโตขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดีชีวิตดีขึ้นหรือว่า มีการเติบโตหรือพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นแสดงว่านี่แหละมาถูกทางแล้วเป็นไปได้เหลือเกินว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาไปในสู่จุดที่เรียกได้ว่าเป็นคู่แท้กันได้นั่นเอง หากคุณกับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเวลานี้มีเพียง1ข้อจาก3ข้อนี้ต้องบอกเลยว่านี่คือสัญญาณที่ดีแหละที่บ่งบอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาน่าจะพัฒนาไปสู่จุดที่เรียกได้ว่าคู่แท้แต่ถ้าเกิดว่ามีทั้ง3ข้อเลยต้องบอกเลยว่าชัวร์ป้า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 แน่นอนนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีโอกาสพัฒนาเป็นคู่แท้แน่นอนหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณได้เจอคู่แท้เรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะคะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ